นี่ก็เข้าบ้านโยมป้าเผา เพราะว่าเป็นโยมป้าคนหนึ่งที่ใส่บาตรทุกวัน ใส่บาตรร่วมทำบุญทุกวัน สาธุ สาธุ นิมนต์นั่งนี่เนาะ เออ มาเร็ว มา ไอ้ที่นั่งหมาวะเนี่ย โอ้โห คิดถึงอะดิ ข้าวหมดยังเล่า
ยัง
เหลือเยอะไหมเล่า อ๋อ เอาข้าวมาให้หุงใส่บาตรนะ
สาธุ บ่กัด บ่กัด
ไม่กัดโยม ไม่กัด มาเลย
มาเลย
ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็มานำของมา แล้วก็มาแจกจ่ายกับโยม สาธุ สาธุ ก็เขานำของมาให้ก็เลยมาแจกจ่ายกับโยม แต่แล้วโยมไปใส่บาตร
ใส่บาตร
เอาน้ำจะได้ไปดื่ม ข้าวสารจะได้ไปใส่บาตร
จ้า
เอาข้าวสารมาฝากใส่บาตรให้หน่อย <laughs> เออ สาธุ เอานี่ ไว้ล่าง โยมลงล่างเลย ไว้ล่าง ข้าวสาร ข้าวสารยังดีนะ ดูแลสุขภาพด้วยนะ นะ ไม่มีอะไรจะมาฝากหรอก
จ้า ขอบคุณค่ะ
ใส่ข้าวสาร พรุ่งนี้ก็ไปทำบุญนะ
จ้า
นี่วันพระนะ
เข้าพรรษาวันไหนอะ
ก็พรุ่งนี้ไปเลยนี่
ก็เลยเนี่ย
ไป เดี๋ยวกลับก่อนนะ
ค่ะ
สาธุ โอ้โห